ครับผมสวัสดีเพื่อนๆเหล่าตัวแทนชมทูทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Red Gourmet นะครับอ่าวันนี้นะครับมีกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับนั่นคือกิจกรรมบัตร Season Pass นั่นเองนะครับผมเป็นตัวอิคาคุร่างอ่า เขาเรียกนะโอลิมปิกนะครับอ่าโอลิมปิก season <laughs> ก็อ่าอย่างที่ผมบอกนะครับใครที่อ่ายังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อดีนะครับผมก็อ่าไปดูในส่วนของรีวิวที่ผมเคยทำไว้ให้นะครับตัวอิคาคุ Season Pass นะครับผม อ่าถ้าเกิดเอาส่วนตัวผมคือมันมันโอเคนะฮะ <laughs> มันโอเคที่จะต้องต้องมีนะครับผมตัวนี้ อ่าก็อ่ารับของแป๊บนึงนะครับผมแล้วก็ วัดดวงกันเลยดีกว่านะครับผมแต่ชิงโชคสี่อันก็ ไม่มีเศษแดงให้นะ <laughs> คงเส้นคงอ้าวพูดถึงเศษแดงเศษแดงก็มาโอ้ขอบคุณครับโอเคครับอ่า ก็จะเป็นอ่าช่วงนี้นะครับของก็เวลตันนะครับรับอะไรก็ไม่ได้แล้วนะครับ อ่ากิจกรรมอื่นก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับวันนี้ผมก็จะแลกอันนี้ไปเลยแล้วกันนะครับในส่วนของอ่าตัว กิจกรรมนะครับถ้าเกิดใครไม่ได้แลกหรือลืมไปนะครับมันจะแปลงเป็นหยกให้นะครับในวันรุ่งขึ้นนะฮะ แต่สำหรับผมคงไม่อยากได้หยกผมก็เอาเศษแดงไปเลยแล้วกันนะครับอ่าได้มาสิบห้าเศษแดงนะครับ แล้วก็เหลืออีกห้านี้โอ้ไม่ทันนะครับก็จะเอาอะไรดีเหลืออีกห้า จึ๊ดจึ๊ดจึ๊ด ไปแลกสิ่งที่มีค่าที่สุดน่าจะเป็น หยก <laughs> ไม่รู้จะแลกอะไรละโอเคแลกหยกไปแล้วกันนะครับสูงสุดไปห้าโอเค เพราะว่าผมก็คงไม่ไม่ได้เติมแล้วนะครับผมอ่า ก็จะเป็นไอ้ตัวนี้ก็อ่าน่าจะยังไม่ได้เปิดนะครับน่าจะอีกประมาณวันหนึ่งใช่ไหมเออวันวันกับอีกสิบชั่วโมงนะครับก็เกือบสองวันนะฮะ โอเคก็ผ่านไปในส่วนของศึกชิงสมบัตินะครับแล้วก็แลกเปลี่ยนก็แลกไปแล้วนะครับแนะนำให้เอากันเทอร์ไบนะครับแล้วถ้าเกิดเหลือแบบผมก็ให้แลกเป็นส่วนของเศษแดงแล้วกันนะครับอ่า แล้วทีนี้เราก็มาแลกตัวอิคาคุกันเลยดีกว่านะครับผมอ่าฮะ เพราะว่า ผมยังไม่ได้ผสมเลยนะครับผมอ่ามาเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็แชร์ไปให้โลกรู้นะครับว่าเรามีอิคาคุแล้ว โอเคแชร์สำเร็จนะครับผมอ่ามา ปลดล็อกนะครับก็จะมีในส่วนของอ่ามาดาราเมอิคาคุทั้งสามร่างนะครับก็จะได้ เอช พี เพิ่มมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ตัวเคมปาจินะครับก็ได้ เอช พี มาอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัวแทงนะครับผมและโจมตีหมู่ด้วยที่ ก็อ่าเรียกว่าอะไรนะดีแหละผมชอบ สายเต่า แต่สายเต่าตัวมันก็เยอะนะครับถ้าเกิดใครอ่าใส่ฟรีก็ไม่ไม่เติมก็ได้นะครับผม แต่ว่าที่ผมเอาเนี่ยเพราะว่ามันได้อาวุธปลุกตื่นนะครับผมอ่า โอเคพรสวรรค์ของเขาก็ปลดล็อกมานะครับในส่วนของท้าทายหอไร้จำกัดนะครับหรือการไต่หอของเราเนี่ย Attack ของตัวละครทั้งหมดมันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับณตอนนี้ก็เป็น หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่า เดี๋ยวเราก็จะอัพอัพดาวไปเรื่อยๆนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ของอ่าทางเซิร์ฟ global เนี่ยมันก็ยังไม่ได้อัปเดตอะไรให้เลยนะฮะ โอเคเดี๋ยวบางนี้เราก็มาในส่วนของไฟล์นะครับผมเพื่อที่จะมาปลดล็อกนะฮะ โอเคอันนี้อ่า สามดาวนะครับถ้าเกิดต่อไปห้าดาวจะได้อีกสิบเศษนะครับใครจะแลกก็แลกนะครับ <laughs> แต่ว่าต้องเอาไอตัวอะไรนะ season pass ไอตัวเศษ เอส เอส อาร์ แรกนะครับแต่ว่าผมอ่ะ อ่าน่าจะไม่พอนะครับ โอเคอัพขึ้นมา speed ก็ขึ้นมาหน่อยนะฮะ แล้วเราก็มาเพิ่ม speed จากตรงนี้นะครับอ่าอีกคากุ โอเค อ่าของผมก็อย่างที่บอกไว้นะครับก็จะอัพไปม่วงทุกตัวนะครับผมอ่า ณตอนนี้ก็ น่าจะยังไม่ม่วงนะ จึ๊บ อ่ายังฟ้าอยู่นะครับยังไม่ม่วงโอเคงั้นเดี๋ยวผมยัดไปให้ม่วงเลยละกัน น่าจะประมาณสามสิบนะฮะ อ่าโอเคสามสิบนะครับแล้วก็อ่าเพิ่มเข้าไปนะครับก็จะได้ speed เพิ่มขึ้นแล้วก็อ่าเป็น อะไรนะเป็นขอบม่วงนะครับ โอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็อ่า speed ผมก็สองสองสามเก้าสามแล้วนะครับอ่า ส่วนอ่าหอวิญญาณของผมก็น่าจะต้องอัพไปในส่วนของหงแดงต่อนะครับอย่างที่ สองหนึ่งห้า สองหนึ่งห้าอ่านี่สองหนึ่งหกเอ้ยหนึ่งสองหก งั้นผมต้องไปอัพหนึ่งสองหกสินะจึ๊ดจึ๊ดจึ๊ดโอเค หนึ่งเจ็ดห้าไปโอเคครับหมดเกลี้ยง โอเค อาวุธวิญญาณก็ยังไม่ได้นะครับผมอ่าอ๋อวันนี้วันนี้ผมไต่หอเสือเล่นไปแล้วนะครับขึ้นไปอ่าสองสามแปดนะครับแต่ว่าตอนนี้ไปต่อไม่ได้แล้วนะ <laughs> ตันตันแล้ว ก็เลยพอพอไว้แค่นี้ก่อนนะครับก็ถ้าเกิดผมยังไม่มีอะไรอ่าที่จะลงคลิปใหม่ก็ผมจะอ่าให้ดูในส่วนของการไต่หอไปก่อนนะกันนะครับผมเดี๋ยวอ่าช่องมันจะร้างไปหน่อยนะฮะ โอเคตอนนี้ผมก็กำลังไล่อัพ อ่าผมแนะนำ ส่วนตัวนะครับก็คือให้อัพในส่วนของหกตัวหลักของทีมนะครับอ่าให้มันเป็นขอบ อ่าขอบฟ้าไปก่อนนะครับของผมเนี่ยอ่าเพื่อมันอัพกระจายนะครับเพราะว่าเอาค่า speed นะครับฉะนั้นผมก็เลยอ่าจะอัพช้ากว่าคนอื่นนะครับอย่างคนอื่นเนี่ยเขาอัพไปฟ้าไปหมดแล้วนะครับของผมเนี่ยอ่ายังแดงยังส้มกระจายอยู่เลยครับแต่ว่าผมเน้นเกือบทุกตัวนะฮะ ก็เหลืออีกแค่ไม่กี่ตัวละ ก็น่าจะต้องอัพไปเรื่อยๆนะครับผม ในส่วนของตาตอนนี้ก็เริ่มเพลาๆในการเติมนะครับ <laughs> โอ้โอเค เดี๋ยวเรามาอ่าวัดดวงกันต่อนะครับผมว่าเราจะได้อะไรบ้างจากเศษอันนี้ อ่า ไม่มีเศษแดงให้ผมเลยนะครับผม <laughs> คนเลยจะดวงเกลือขนาดนี้ โอ้ได้เอเซนนะครับ โอเค มา อันนี้ก็น่าจะได้สิบเหมือนเดิมไหม อ่าได้สามสิบเว้ย <laughs> อ่า อันนี้ครับเป็นเศษตัว Hero เอส เอส อาร์ นะครับ ก็ยังมีให้แลกเหมือนเดิมนะครับ ยังมีแค่เท่านี้เองนะฮะ ก็ยังไม่มีตัวอะไรใหม่ที่จะให้แลกนะครับ ก็ยังน้อยอยู่ ถ้าเกิดจะเก็บไว้แลกอิคาคุก็ได้นะครับผม จะได้ อ่า ได้เศษแดงเพิ่มเมื่อกี้นะที่เห็น อ่า อ่า วันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวผม อ่า ก่อนจะจากเนี่ยมันมีกิจกรรมอันนี้อยู่นะครับ ตีอารีนา อ้าว อันนี้ เออ ลืมพาไปดูเลยนะครับ ในส่วนของกิจกรรมร้านค้าหน้าเลือดนะครับผมของอุราฮาร่านะครับ อ่า โอเค ถ้าจะซื้อสุดก็น่าจะเป็นชุดเบนโตะนะครับ หกสิบบาท ราคาพอหน้าครบนะครับ อ่า อื่นๆเนี่ยราคารู้สึกจะครบไม่ไหวจริงๆ <laughs> แพงเหลือเกินนะครับผม แล้วก็โอเคมี อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ อีเวนต์กาชาปองเข้ามานะครับ ซึ่งอีเวนต์เนี้ยผมแนะนำให้เล่นนะครับผม ของมันคุ้มอยู่ โอเค ก็จะเป็น สามสิบ ครั้ง เดี๋ยวผมไปสุ่มก่อน จืด มันน่าจะมีของดีๆให้ผมบ้างไหมเนี่ย เอา โอ้โห สีทองได้ไหม <laughs> มีแต่สีม่วง อันหนึ่ง โอเคครับ ไม่ ไม่มีอะไรออกเลย โอ้ย อนาถแท้แลตะลึง <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปลารับของรางวัลกันดีกว่านะครับ โอเค อันนี้ อ่า โอเคครับ รับของแล้วก็มารับตรงนี้ต่อนะครับ อ่า กิจกรรมจะมี สาม วันนะครับผม อ่า แต่อันนี้ก็มันจะเป็นอีกวันหนึ่ง โอเค ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็มีอะไรอีกไหม เติมอีกหกร้อยได้อันนี้ อ่า แล้วก็มา login login ท้าทาย arena ยี่สิบ ครั้งนะครับผม อ่า ต้องตี arena อีก สิบ ครั้ง โอเค ถ้างั้นเดี๋ยววันนี้ผมพา อ่า ไปตี arena เลยดีกว่าเนาะ อันนี้อันดับผม สี่สิบสี่ ดูว่า สิบ ครั้งเนี่ยผมจะตีได้ได้สักเท่าไหร่ <laughs> เดี๋ยวขอ refresh ก่อนครับ คุณอนูบิสนะครับ ขออนุญาต อ่า ทดลองทีมหน่อยนะครับ <laughs> โยรุอิจิเตะเข้าไปนะครับ เฮ้ยทำไมอุราฮาร่าไม่ตายอ่ะ ก็จริงเด็ก <laughs> อุราฮาร่าบั๊กเหรอวะเนี่ย อ่า มันบั๊กหรือทีมเขาถึก <laughs> โอเคครับผม อ่า สรุปทีมเขาถึกใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่บั๊กเนาะ เจอคุณแดเนียล แดเนียลนะครับผม อ้าว ทีเดียวเจ๊ตะคริวกินขา <laughs> เจ๊ตะคริวกินขาอีกแล้ว โอ้โห ทีมของคุณแดเนียลนี่ ใช้ได้เหมือนกันนะครับเนี่ยตีทีมผมยังไม่ ยังไม่จบ โอเค คุณสไปค์นะครับ ก็น่าจะเป็น one turn kill อยู่นะครับณตอนนี้ น่าจะมีคุณเซอร์กับคุณ อ่า อะไรนะ คุณวิสนะครับ สองคนที่ผม turn เดียวเอาไม่จบนะฮะ เนี่ย สอง <laughs> เจ๊แก่ๆแล้วนะครับ เตะได้เท่านี้ ส่วนมากทีมก็จะคล้ายๆกันนะครับ ต่างกันที่ อ่า ของอัพนะครับ ของอัพกับพวกหอนะครับ อ่า โอเค สองจุดสาม อัพกันมา คุณเซอร์มาแล้ว คุณเซอร์ นี้คุณเซอร์ก็สามหอเหมือนกันนะครับ ทีม speed โอเคนะฮะ อ่า เหลืออีกหนึ่งครั้งเจอคุณเซอร์ อ่า คุณเซอร์ ทีมถึก คุณเซอร์ถึกนะอันนี้ อันนี้จะใช้กี่ turn เนี่ย อันเนี้ย <laughs> สอง turn ตลอดเลยนะครับ เตะ เตะพอเป็นพิธี เห็นไหมของคุณเซอร์ทีม ทีมเขาแข็งมากนะครับ ฟันยังไม่อยากจะตายเลย <laughs> เตะไอเซนเลยครับ โหที่เตะแทบไม่เข้าเลยนะครับเนี่ยไอเซนเนี่ย อย่าให้ไอเซนมันออกท่าไอเซนออกท่าแล้วตัวปวดมากเลย โหยังไม่ตายเลยที่ดูแบบถึกมาก กว่าจะจบได้นะครับผม turn นี่หลาย turn เลยทีเดียว อ่าแล้วก็จะเป็นคุณเซอร์อีกแล้วคุณใหม่ อ่า มีบ้างแล้วกันนะครับผมเฉลี่ยเฉลี่ยไปเดี๋ยวคุณเซอร์ก็จะเบื่อหน้า <laughs> ตีแต่คุณเซอร์ทุกวัน วันนี้ก็จะตี arena สิบครั้งนะครับผมทำ quest นะฮะ แล้วก็ลองทีมด้วยนะครับของผมจะเป็นทีมอ่าสาย speed เปิดสามหอนะครับผม แต่ดูแล้วน่าจะ อัตรา cri ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เลย อ๋อทีมคนนี้ก็ คุณคิงไฝก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ one turn kill ได้ไหมเนี่ย โอเคครับยัง one turn kill อยู่นะ นึกว่าจะ one turn kill ไม่ได้ละ อ่าคุณมุเงสึนะครับผมมา โอ้โหเตะครบสี่ครั้ง น้ำตาจะไหล โอเคครับอ่า ต่อไปเจอใครอ่าคุณเซอร์แล้วคุณงงอะไรนี่ใช่ใช่ไหมขอเล่ากับคุณงงอะไรหน่อย <laughs> ตามช่องอยู่นะครับผมเห็นเงียบๆไป <laughs> แต่ว่าไม่ได้เล่นนานเลยนะครับผมยังเป็นตัวละครเก่าอยู่เลยนะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับผมอ่า เผื่อจะได้กลับเข้ามาทำคลิปนะครับ <laughs> เผื่อ เผื่อจะได้กลับมาทำคลิปให้ผมดูต่อนะครับผมอ่าต่อไปนะครับเจอคุณเซอร์บ้างแล้วกันเนาะโอเค คุณเซอร์ก็อันนี้ก็เป็นสาย speed นะครับแล้วก็อ่าเริ่ม speed เริ่มจะไล่ผมมาแล้วนะครับผม อ่าเนี่ยครับถ้าเกิดทีม speed เนี่ยแล้วตัวรับมันไม่ไม่แข็งนะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับโดนแป๊บเดียวตายครับมันจะบางมากเลยนะครับ อ่าโอเคคนสุดท้ายที่เราจะตีจะเป็นใครเอ่ย ก็คือคุณเซอร์อีกแล้ว <laughs> คุณเซอร์คะแนนสูงต้องตัดคะแนนสักหน่อย ทีเดียวตาย โอเคครับนิวทีเดียว จบจบกันไปนะครับโหไอเซนหกดาวเลยนะครับไอเซนพัท แต่ไม่ได้ออกท่านะครับผมเจอเจอนิวตายก็ไปก่อน อ่า โอเคครับสิบครั้งก็คะแนนอ๋อต่างกันแค่เก้าสิบเอ็ดเองนะครับก็ไม่เป็นไรครับผม โอเคเราก็ต้องซื้ออันนี้ทุกวันนะครับผมเพราะว่ากิจกรรม <laughs> กิจกรรมมันเยอะ <laughs> เดี๋ยวไม่พอ อ่าแล้วก็รับของรางวัลไปนะครับ แล้วก็ในส่วนของกิจกรรมเคปาจินะครับก็รู้สึกว่าจะไม่มีไม่มีใครมาตีผมนะเออก็ยังที่หนึ่งอยู่ ไม่มีผลศึกนะครับเหงามาก <laughs> ไม่มีใครมาตีแล้วก็ที่หนึ่งยาวไปนะครับก็อ่ะโอเคเดี๋ยวอันนี้อารีนาค่อยตีเพิ่มไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมอ่าโอเค quest นี้ก็น่าจะครบไหมอ๋อยังเหลือซื้อทองกับ stamina โอเค อ่า น่าจะไม่มีอะไรแล้วเนาะในส่วนของกิจกรรมวันนี้ก็ อ่า เดี๋ยวรอตู้ชิรายุกินะครับผมอาทิตย์นี้นะมาแน่นอนนะครับ โอเค แล้วก็ แนะนำแนะนำเพื่อนๆเลือกหอก่อนนะครับ เลือกหอแล้วก็เลือกตัวแล้วค่อยกดแล้วค่อยกดอ่าอัพทีละอ่าทีละตัวตัวละครนะครับ ก็เน้นหกตัวหลักใน arena ก่อนละกันนะครับผม โอเคครับมาถึงตรงนี้แล้วครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กด Subscribe ช่อง RED COMET ให้หน่อยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจของผมนะครับ จะได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับให้เพื่อนๆอ่าได้ดูกันนะครับ จะได้ยังเล่นกันอยู่นะครับจะไม่ใช่เลิกกันไปนะครับ <laughs> เพราะผมก็ยังเล่นอยู่ยังไม่เลิกนะครับ ก็เดี๋ยวอ่าเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ผมจะเป็นคลิปอะไรเดี๋ยวลองติดตามกันนะครับ ผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ